สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะพบกับครูเย็นอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ของภาคเรียนที่2นะคะเราจะมาเริ่มเรียนของหน่วยการเรียนรู้ที่6กันค่ะในเรื่องของการคูณน,นะคะซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนฝึกท่องสุคูณกันค่ะเพราะว่านักเรียนบางส่วนนะคะก็มีการท่องสุคูณบ้างแล้วนะคะนักเรียนบางส่วนก็ยังไม่ได้มีการท่องสุคูณกันเลยนะคะการที่เราท่องสุขคูณบ่อยๆเนี่ย มันก็จะสามารถทำในเรื่องของการคูณได้นะคะนักเรียนก็สามารถท่องปักเปล่าได้ดังนั้นทุกทุกชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนอะ่ะท่องสุกูณกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มาท่องสุกูลกันเลยคะ่ะ คูณเลินเพลงบันเลงแล้วท้องใครมวยิ้มยองไม่ทองก็ลืมลืมลืม2 2, 2 2 4, 6, สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปสิบหกสอเกิบแปดิ็นยี่สเป็นยี่สเป็นยีสิู่ตรคูณเลินเพลง 3 9 3 4 1้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสาสบแปดสาเดยี่สาปดสามกสเ็ป็น30สเป็นสเป็นสาสกูตรคูณเพินเลงบัลเลงแล้วทองไรมวยยิมยองไม่ทองก็ลืมลืมลืมสี่หนึ่งสี่สีองปดสี่สาสบสองสี่สี่สหสี่ห้า สี่หกยี่สิสีสี คูณเพินเพลงบันเลงแล้วท้องใกลมัวยิ้มย่องไม่ทองก็ลืมลืมลืม6ก6นึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสสามสิหกหกเจ็ดสี่สปเป็น6ก6ิเป็นหกสิกหกเป็นเจสิบคุณเพินเพลง เพินเพลงบันเลงแล้วท้องใลมั่วยิย้ม ค1ณเบัลเลงแล้วท่องกใครมวยยิ้มย่งไม่องก็ลืมลืมเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ลองฝึกท่องนะคะตามคลิปที่คุณครูเอามาให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะคงไม่ยากนะคะและแถมยังสนุกด้วย ให้นักเรียนหมั่นท่องบ่อยๆนะคะอาจจะดูจากหลังของสมุดปกแข็งหรือสมุดปกอ่อนก็ได้ค่ะนะคะฝึกท่องบ่อยๆนักเรียนก็จะสามารถท่องสุขคุณได้นะคะสำหรับในเชมงนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ